มีความฝันมากมายที่เราอยากทำติดอยู่ที่ว่ากลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดีอะ กลัวว่าถ้าปล่อยสินค้าออกไปมันจะไม่ดี ถ้าแนวคิดนี้ออกไปเราจะโดนว่า เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรมันสักอย่าง ความรู้สึกนี้นะคะ เคยเกิดขึ้นกับตัวหมออ้อมเอง หลายครั้งที่ตัวเองมีความฝันมากๆนะคะ อยากจะทำอะไร แต่ว่ากลัวคนอื่นมาบอกว่าไม่เห็นดีเลย ทำไมถึงเลือกทำแบบนี้ เธอทำไม่ได้หรอก เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น นี่คือเสียงที่อยู่ในความคิดของหมออ้อมบ่อยครั้งมากๆ หลังจากที่อ้อมเนี่ยได้ข้ามผ่านมันมาได้นะคะ ก็เลยสรุปมาให้ทุกๆคนที่เคยมีความคิดความรู้สึกเหมือนกัน ได้ฟังสามข้อนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องรู้สองอย่างนี้ค่ะ ต้องรู้ก่อนว่าความคิดความรู้สึกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ เวลาที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยใหม่ๆ มันจะต้องมีความกลัวขึ้นอยู่แล้วค่ะ มันเป็นสัญชาตญาณของเรา เราไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกว่าความคิดนี้อารมณ์นี้ความรู้สึกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าละอาย หรือว่าคนอื่นเขาคงไม่เป็นกันหรือเปล่า มีฉันคนเดียวที่เป็นหรือเปล่า อารมณ์นี้ความรู้สึกนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติ รู้อย่างที่สอง ความกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่ดีเนี่ย มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราหรือยัง มีคนเดินมาบอกเราหรือยังว่า เฮ้ยมันไม่ดีหรอก เธอทำมันไม่ได้ หรือสิ่งนี้เป็นเพียงความรู้สึกความคิดที่มันวนอยู่ในหัวเรา อยู่ในตัวเราเองเท่านั้น ข้อสองนะคะ เห็นสองอย่าง เห็นคุณค่าของความฝันของตัวเอง เห็นคุณค่าของเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่เราอยากทำเนี่ย หนึ่ง มันมีประโยชน์กับตัวเราไหม สอง มันมีประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่า ถ้ามันผ่านสองข้อนี้นะคะ แปลว่าความฝันนั้นน่ะ มันมีประโยชน์มากๆ มีคุณค่ามากๆ เรื่องอะไรที่เราจะไม่ทำมันต่อ เห็นที่สองนะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง ความกลัวเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติในมนุษย์ทุกคน มันมีคนที่กลัวแล้วไม่ทำ กับคนที่กลัวแล้วทำต่อไปเรื่อยๆ สมองของเราเนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อคิดลบง่ายกว่าคิดบวก ถ้าเราไม่มองมุมมองใหม่ ถ้าเราไม่สอนมันใหม่เนี่ย เราจะต้องจมดิ่งจมดิ่งลงไปเรื่อยๆแน่นอน และแท้จริงแล้วนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีความคิดลบๆกับตัวเราเองมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยเขาคิดลบกับเราเนี่ยมากขึ้นเท่านั้น ลองคิดดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่คิดลบกับตัวเราเอง เป็นคนอื่นหรอ หรือว่าเป็นตัวเราที่คิดลบกับตัวเราเองตลอดเวลา และข้อสามนะคะ ก็คือการเลือกคนที่เราจะรับฟังค่ะ การฟังคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่เราจะต้องเลือกคนที่เรารับฟัง ความคิดเห็นไหนที่ทำลายเราอย่างเดียว สิ่งนั้นไม่เกิดประโยชน์กับเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถทิ้งลงไปได้ แต่ความคิดเห็นไหนจากใคร เขาติมาเพื่อ อ๋อ ถ้าเราปรับตรงนี้แล้วมันจะดีขึ้น นี่คือความคิดเห็นที่หวังดีเนี่ย สามารถนำมาพิจารณากับตัวเองก่อนได้ ไม่จำเป็นต้องหย่อนตัวเองเชื่อไปซะหมดทุกเรื่องนะคะ นี่คือสิ่งที่หมออ้อมตกตะกอนออกมานะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นแนวคิดเป็นมุมมองดีๆให้กับใครหลายคนนะคะ ที่กำลังเริ่มทำตามความฝันเหรอคะ หรือว่าทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังเดินตามความฝันและติดอยู่กับความคิดลบๆ กลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีนะคะ ลองนำสามมุมมองนี้นะคะ ไปใช้รู้สองอย่างเห็นสองอย่างและเลือกคนที่เรารับฟังนะคะ